ก็วันนี้นะครับเราอยากพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูเรื่องราวของน้องผู้ชายท่านหนึ่งที่เราเรียกว่า มีใจรักในกีฬาแล้วก็ได้แบบเรียนรู้ วิธีของการทำซ่อมรองเท้า ครับนักกีฬาทุกคนที่เคยเตะฟุตบอลหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยปัญหาของเราก็คือการรองเท้าจะมีความชำรุดแล้วก็รองเท้าเปื้อนนะครับตรงเนี้ย เรามาอยู่กันที่บ้านของน้องก๊อฟเลยน้องก๊อฟ ก็คือเรารู้จักกันมานานแล้วแหละตั้งแต่น้อง เด็กๆนะครับแต่เนี้ยวันนี้ที่ผมมาที่เนี่ยเพราะอะไรว่าอยากนำเสนอเรื่องราวของน้องก๊อฟตอนนี้น้องก๊อฟอ่ะ ก็คือทำงานอยู่กับบ้านนะครับเลี้ยงดูแลคุณยายด้วยนะครับคุณยายอยู่กับบ้านคุณยายอายุมากแล้วก็ทำงานอยู่กับบ้านโดยการที่ว่าเขาเรียกว่าใช้สื่อออนไลน์ในการโปรโมตตัวเอง ช่วยเรื่องของทำให้คนรู้จักนะครับเนี่ยก็วันนี้ผมได้มีรองเท้ามาซ่อมนะครับอันนี้ทักทายน้องก๊อฟก่อนสวัสดีน้องก๊อฟครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมด้วย
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
ก็น้องก๊อฟเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าน้องชายคนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็อาชีพก็คือทำรองเท้าผมก็ตอนนี้ผมก็รู้ว่าน้องทำเป็นจริงเป็นจังผมก็เลยเอารองเท้ามาซ่อมเนื่องจากว่ารองเท้าคู่นี้ผมใส่ออกไปถ่ายคลิปทุกวันนะครับเป็น Converse นะครับแล้วก็เนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยมันมีการสึกนะครับเนี่ย มีการสึกผู้ชมยายผู้ชมดูมันสึกแล้วมันขาดมันแตกนะครับด้วยความที่ว่าเราเดินทางบ่อยเดินตลอดวันนี้ มาให้น้องก๊อฟอะซ่อมอันนี้แต่น้องก๊อฟบอกว่าน้องก๊อฟไม่เคยซ่อมแบบนี้เลยถือว่างานนี้เป็นงานท้าทายไหมครับ มันเป็นงานยากไหมเอาจริง
เป็น สำหรับ ผมว่าผมยากนะพี่แต่คือด้วย
ยาก
เขาเรียกว่าคนรักรองเท้าอ่ะพี่เอกคือทุกคนเขาจะต้องการแบบว่าใส่จนจะซ่อมไม่ได้ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ คือเรามันก็คือว่ามันนิดเดียวมันนิดเดียวมันไม่ได้เยอะเลยมากเราต้องการซ่อมแล้วใส่ต่อเพราะว่ารองเท้ามันมีปัญหาอยู่แค่จุดเดียวจุดตรงส้น
คือผมจะพูดยังไงพี่เอกคือการซ่อมรองเท้าเนี่ยพี่มันเป็นการซ่อมเพื่อการใช้งาน
ใช้งานต่อ
ซึ่งความสวยงามนะพี่มันอาจจะเป็นผลกำไรกับตัวลูกค้าเองแล้วก็เป็นความภูมิใจของช่างเองพี่ประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ ช่างได้ท้าทายในการว่าการซ่อมว่าซ่อมมันได้กลับมาเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่แต่คืออาจจะเน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลัก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผมว่า
ก็คือซ่อมแล้วต้องใช้งานต่อได้
ถูกต้องครับพี่
แล้วก็อายุการใช้งานนี่ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งว่าคุณเอาไป
อยู่ที่การใช้งานใช่ครับแล้วก็อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยครับ
สมบุก สมบุกสมบันแค่ไหน อ่าฮะ
แล้วก็จะมีการแนะนำลูกค้าบอกต่อในการดูแลความสะอาดรองเท้าเบื้องต้นก่อนนะพี่เพราะว่า
อือฮึ ต้องทำความสะอาดเบื้องต้น
การดูแลครับพี่เราจะไม่ได้ใช้ ผงซักฟอก ซึ่ง
อ้าวเหรอ
ใช่พี่
อ้าวแล้วถ้าพี่ซักรองเท้าอยู่บ้านพี่ไม่ใช้ผงซักพี่ใช้อะไรอ่ะ
คือ ด้วยตัวผมเองนะพี่เอกคือผมเองเติบโตมาด้วย กีฬาก็คือผมจะซักรองเท้าผมเองแต่ซึ่งผมลองผิดลองถูกอะพี่แต่คือตอนเนี้ยยุคนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว
อือฮึ อา ครับ
มันมีผลิตภัณฑ์ซึ่งมี
ที่เกี่ยวโดยรองเท้าโดยเฉพาะ
หลากหลายเลยครับพี่ใช้ได้ดีทุกยี่ห้อเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่คือจะมีอัตราเงินสูงนิดนึงครับ
อ๋อคือต้นทุนจะสูงกว่าผงซักฟอกผงซักฟอกทั่วไป
ใช่ครับ ใช่ครับแต่คือผงซักฟอกเนี่ยผมจะไม่แนะนำลูกค้าเพราะว่าการใช้ผงซักฟอกทำให้รองเท้าเสื่อมสภาพไวมาก
อืม อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย
เขาจะมีกรด โซดาไฟซึ่งทำให้รองเท้า กาวเนี่ยพี่เขาจะมีอายุการใช้งานเขา
อ๋อคือกาวมันจะไปก่อน
จะถามว่า ถูกต้องครับพี่ ถามว่าเราจะแนะนำลูกค้าโดยที่เขาอาจจะมีความรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ซึ่งผมลองผิดลองถูกมาพี่คือตอนนี้เราก็
อืมประสบการณ์
ใช่ครับปีกว่าแล้วในการทำงานตรงจุดซ่อม
อันนี้คือทำรองเท้ามันจะปีกว่าแล้ว
ใช่ครับพี่
อ๋อ
คือร่างกายด้วยครับพี่ทำงานไม่ไหวแล้วครับ
ก็คือเราทำงานหนักไม่ไหวแล้วเราจึงหันมาทำรองเท้า
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่
แล้วเริ่มต้นไปเรียนรู้มาจากไหนอะ
เออ <chuckles> ผมซักก่อนพี่
ซัก
ผมทำสปาอย่างเดียว
อ๋อคือรับซักรองเท้า
ใช่ครับพี่แล้วก็ เหมือนแอบดูรองเท้าลูกค้า ว่าบางคนเขาเย็บยังไงเขาซ่อมไงแล้วก็เราก็เปิดศึกษาจาก
อืม ครูพักลักจำว่างั้น
ประมาณนั้นครับพี่ก็แล้วก็มีรุ่นพี่บ้างแล้วก็มีรุ่นน้องบ้างในวงการรองเท้าซ่อมทั่วประเทศอะครับ
อ๋อ อืมคือรู้จักกันให้ความรู้มาอ๋อ
แล้ว ประมาณนั้นพี่คือเป็นเขาเรียกว่าอาชีพร่วมกัน
ครับ
ก็เราจะมีความรู้บ้างลองผิดลองถูกบ้างครับพี่เอกถือว่าเรา
รายได้ดีไหมแบบนี้
เอาตรงๆเลยพี่
ครับ
ถ้าเราลุยกับมัน เต็มๆเลยอะครับดีมากๆดีมากๆครับพี่แต่คือผม
ทำไหวอะไรเงี้ย ดีมากๆ
ด้วยภาระหน้าที่ด้วยหลายอย่างผมต้องรับลูกส่งลูกส่งภรรยาส่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันหลายหน้าที่พี่แต่คือเราก็ จะแบ่ง
แต่ว่าพอถึงว่ามันก็ใช้งานใช้เวลาว่างในการอยู่บ้านเฉยๆตอนช่วงทำหลังจากที่ไปรับลูกแล้ว
ใช่ครับพี่เราจะมีเวลาตรงนั้น
จะทำดึกดื่นแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวเรา ถูกต้องไหม
อันนี้ถูกต้องครับ
มันเป็นการบริหารเวลาของเราเองว่าเราอะเมื่อเราทำอาชีพตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะบริหารไงให้เราได้ยอดเยอะที่สุด
ใช่ครับพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วผมดูแล้วว่าการซ่อมรองเท้าเนี่ย คู่แข่งน้อย ถูกไหมในเวลานี้คือคนมันไม่เหมือนร้านค้าร้านอาหารไม่เหมือนโชห่วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เพราะว่าโชห่วยจะมีแทบทุกซอกทุกซอยร้านน้ำมีทุกซอกทุกซอย
ตอน ใช่ครับพี่
แต่ซ่อมรองเท้าเนี่ยมันไม่มีจริงๆนะมัน
ตอนนี้ผมคิดว่าพี่เอก เศรษฐกิจแบบนี้
อือฮึ
ยุคแบบนี้
คน
service ครับ
ขยันซ่อมมากกว่า
ใช่ครับ
ถ้า
เขา
ถ้าซ่อมเนี่ยต้นทุนมันถูกกว่าซื้อเยอะไหม
ครึ่งต่อครึ่งครับพี่
ครึ่งต่อครึ่ง
เพราะว่ารองเท้าแต่ละคนเขาจะมี
ราคาแตกต่างกันไป
ถูกต้องครับพี่ แล้วก็ผมจะซ่อมตามความ
อ่า
ยากง่าย
เอาง่ายๆว่ารองเท้าคู่100 กว่าบาทเขาไม่มาซ่อมแน่นอนเขาซื้อใหม่แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่มีราคาแบบนี้เขาก็จะเอามาซ่อมกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่ เพราะว่ารองเท้าแต่ละคู่เขาจะ รักเขามากลง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ราคาถูกๆนะรองเท้าอะสมัยเราเตะบอลใหม่ๆรองเท้าคู่เรามาสักหลักร้อยหลักพันณปัจจุบันนี้จะเหยียบมือแล้วนะ
ครับ จริงพี่จริงครับ
จะเหยียบมือเลยนะคู่หนึ่งรองเท้าสตาร์ทแต่ละคู่เนี่ยจะเหยียบมือเลยนะวันนี้ผมไม่ได้มาเอาตัวนี้มาซ่อมอย่างเดียว
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ <laughs>
วันนี้มีเพื่อนนะครับที่เล่นบอลด้วยกันเนี่ยเขาฝากรองเท้ามาซ่อมด้วย เนื่องจากรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าอ่ะ มันมีอายุนานมากแล้ว
ใช่ครับพี่
เนาะอันนี้ผมไม่ทราบว่าปีอะไรนะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าทุกคนอะรักรองเท้าด้วยความที่ว่าอยากจะเก็บสะสมรองเท้าที่มันมี ระยะเวลานะครับ
ครับ
อันนี้ปัญหาของคู่นี้ก็คือมีรอยปีตรงนี้นะครับนี่รอยปีคาตรงนี้ก็อยากให้ผู้ชมได้ดูนะรอยปีคาตรงนี้นะนี่ ก็คือ อย่างนี้คิดว่าจะต้องซ่อมยังไงอันนี้คู่นี้
อันนี้นะครับพี่จากที่ประสบการณ์การใช้งานนะครับก็ อาจจะต้องมีการใช้หนังแท้
เย็บ
ปะเข้าไปแทนตรงส่วนที่เราขาด
อันนี้คือการปะเนี่ยคือปะข้างในใช่ไหม
ซึ่ง
หรือปะข้างนอก
มันอยู่ที่ผมจะพูดยังไงครับพี่คือมันอยู่ที่ดุลยพินิจของช่างด้วยแล้วก็การแนะนำให้ลูกค้า เป็นทางออกอะพี่เอก เพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีความชอบแตกต่างกัน ซึ่งความเป็นช่างเราก็เหมือนเขาเป็นลูกค้าเราอะครับ
เราต้องทำไงได้ให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุด
ถูกต้องครับพี่
สวยที่สุด
การแนะนำสำคัญสุดครับ
อย่างคู่นี้ตีประเมินราคาเท่าไหร่ในการซ่อม
จากที่ผมทำเงี้ยก็คือมันจะมีอัตราการซ่อมพี่มันมีเรทเริ่มต้น สมมุติว่าแผลประมาณเนี้ยอย่างราคาบ้านๆนะพี่เราก็อาจจะเป็น ปะด้วยเย็บด้วย ก็อาจจะประมาณ50
50 บาท
ขึ้นไป
อ๋อก็คือ50 บาทเริ่มต้นที่ 50 บาทขึ้นไปอ๋อ
ใช่พี่แล้วแต่ชนิดของระยะ ขาดไงพี่เพราะว่า
ก็ราคาถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ
ก็มันด้วยต้นทุนก็มันมีครับพี่ต้นทุนแต่ถามว่าบางทีบางครั้งด้วยเศรษฐกิจด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะพี่คือคนเราแบบคนที่เขาไม่มีอะครับไม่มีจริงๆบางคนเขาไม่มี
เขาก็อยากจะซ่อมไปเตะต่อ
ใช่พี่ใช่ครับด้วยบางคนเราก็รู้จักด้วยเป็นพี่ๆด้วยเป็นเพื่อนๆด้วยใช่ครับพี่
พี่ๆน้องๆกัน งานเนี่ยก็ได้มาจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยเป็นนักฟุตบอลด้วยเป็นกีฬาด้วยก็คือเหมือนว่าพอเราเตะบอลด้วยกันรู้จักกัน
จากสนามฟุตบอลเลยครับ นี่แหละครับ ครับ ใช่
ก็จะเอางานมาซ่อมในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะดูวิธีการซ่อมแล้วกันนะของคู่นี้ก่อนคู่ Converse ก่อนว่าคู่ Converse เนี่ยเป็นคู่ที่ท้าทายน้องบอกว่าน้องซ่อมรองเท้าสตาร์ทอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
แล้วก็อันเนี้ย ที่งานที่เราได้มาเยอะที่สุดคืองานเรื่องของอะไรนะ
จะเป็นรองเท้าฟุตบอลครับเสียส่วนใหญ่
รองเท้าฟุตบอลเป็นส่วนใหญ่เลยรองเท้าสตาร์ทเลยนะอย่างที่เห็นลงวายเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเขาส่งมา renovate ครับ
อันนี้คือซ่อมเสร็จยัง
ยังครับพี่เหลือขั้นตอนการเย็บรอบครับ
อ๋ออันนี้ปะนี่คือเขาปะมาแล้วหรือเราปะเอง
เพราะว่า อันนี้ปะเองครับ
อ๋อนี่คือฝีมือของเรา
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเขา
ปะอันนี้ปะแล้วปะด้านนอก
ถูกต้องครับพี่
อะไรถ้าปะด้านในมันจะเป็นยังไง
มันอยู่ที่การใช้งานพี่แต่คือแบบเนี้ยผมแนะนำลูกค้าว่าเราถ้าเราปะด้านนอกเราจะเขาเรียกว่า ผมว่ารู้สึกว่ามัน มันก็ง่ายต่อเราด้วยพี่พูดตรงๆเลยแล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าเราสามารถดีไซน์ให้ลูกค้า ยอมรับก่อนว่าตรงเนี้ยเราจะทำประมาณนี้นะอะไรเงี้ยตกลงกัน
ลูกค้าชอบไหมครับป่ะแบบนี้
ใช่ครับพี่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นฐานแบบ เน้นใช้งานมากกว่าครับพี่
โหนี่คู่นี้ก็ถือว่าเป็นผ่านศึกมาเยอะนะครับนี่ผู้ชม
เขา เปลี่ยนพื้นใหม่ครับอันนี้
อันนี้เปลี่ยนพื้นใหม่ด้วย
ใช่ฮะพื้นเก่าเขาจะ
อ๋อ ทุกคนก็ยังรักรองเท้าตัวเองเนาะเมื่อเราเหมือนว่ามีรองเท้าตัวเองมาแล้วเนี่ยรักรองเท้าตัวเองแล้วก็อยากจะให้รองเท้าคู่นี้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับปะหลายทีหลายอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเขาเรียกว่าต้องการที่จะให้มัน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
ดำเนินต่อไปอยู่กับเรานะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยบางสภาพแบบแต่ละคู่นี่
<laughs> ใช่ครับพี่อันนี้
มากันนี่เยินๆเลยนะ
ลูกค้าเป็นรุ่นพี่ครับเขาบอกเลยว่าเขาต้องการซ่อมเพื่อการใช้งาน
กาวนี่ ซ่อมไปเตะต่อ
ใช่ครับพี่
โอ้โหนี่สภาพนี้นี่พื้นลงพื้นรุดมาแล้วนี่ดู
<laughs> คือเขาบอกว่าเขาไม่อยากซื้อใหม่ก็คือเราก็แนะนำลูกค้าครับก็เป็นพี่ที่นับถืออยู่ท่านหนึ่ง ก็เขาจะ support ครอบครัวผมอยู่ตลอด
คู่นี้ก็เอาเรื่องนะเนี่ย
ใช่ครับพี่ก็ซ่อม
อันนี้อย่างนี้ทำยังไงเราต้องทากาวใหม่
ก็คือใช่ครับพี่ก็มีการเขาเรียกว่า ทำความสะอาด
ทำความสะอาดก่อน
ใช่ครับก็
อันนี้คือกาวของลูกค้าทามาเองใช่ไหม
ชัดเจนครับพี่อันนี้ฮะ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นสมมุติว่า เขาด้วยความบางคนเขาก็
ซื้อกาวออนไลน์มา
ประหยัดประมาณเนี้ยพี่แต่ถามว่าการที่เรามีเป็นช่างรองเท้านะพี่คือมันเป็นหมอเฉพาะทาง
คือมันควรที่จะมาหาเราก่อนใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้นแหละครับพี่ก็คือ
ถ้าเราไปซ่อมเองใช่ไหมทีงานมันเสียไปแล้ว
ก็ผม
เนี่ยอย่างมันเงี้ยงานอาจจะเปื้อนไปแล้วเลอะไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องทำยังไงตอนเนี้ยถ้าเลอะอย่างเงี้ย
อันเนี้ยพี่ อันเนี้ยพี่เอกใช่ครับอันนี้ต้องล้างออก เราต้องล้างออกเพราะว่าการที่เราจะลงกาวใหม่อะพี่ต้องทำความสะอาดผิวให้สะอาดที่สุด
ถ้ามาถึงเราเนี่ยรับรองว่ามันจะไม่เป็นรอยเปื้อนแบบนี้มันจะไม่มีเละเทะอย่างนี้
ก็จะใช้เวลา พอสมควรครับต่อหนึ่งคู่ ซึ่งผมจะไม่ได้ทำงานซ่อมทุกวันนะพี่เอกเพราะว่าหนูต้องทำงานสปาด้วย
อ๋อคือมีซักด้วยมีอะไรด้วย
ใช่ครับพี่
แล้วส่วนมากงานสปานี่จะเริ่มต้นราคาอะไร
ก็เราจะแบ่ง ตอนนี้อยู่ที่คู่59ครับ
สปารองเท้า
ใช่พี่ซักแห้งครับ
พูดคำว่าสปานี่เหมือนการบำรุง
ถูกต้องครับ
การนวดให้เขามีอายุการใช้งานที่มากขึ้น
ใช่ครับ น้ำยาโดยเฉพาะพี่
อ๋อต้องใช้น้ำยาโดยเฉพาะด้วย
ถูกต้องครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานด้วยแล้วก็
โอ้แต่ละคู่มานี่ผมรู้สึกว่าหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ฮะอันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่รู้จักกัน
ภาพเนี่ย
ใช่ครับ
หนักเอาเรื่อง
อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยรอการซ่อมอย่างเดียวครับ
อ๋อคือมาก่อนหน้านี้คือเย็นกว่านี้อีก
แต่ละ ใช่ครับพี่อันนี้ทำความสะอาดหมดแล้วก็จะรอซ่อม
แต่ละคู่
อันนี้เย็บครับ
อันนี้คือทำอะไรครับซ้อร่อง
เย็บครับผม
เย็บก็คือซ้อร่องรอบเขาเรียกว่ายังไง
เอ่อ คือตอนนี้จะเป็น
เขาเรียกว่าเย็บรอบรองเท้าอ๋อ
ถูกต้องครับพี่การปิดการเปิดครับสำหรับคนที่ใช้งานโดยตรง
แล้วอย่างนี้ ถ้าเป็นรูปลายแบบนี้เราจะเย็บยังไงเย็บเลาะตามมานี้ตามนี้เลยเหรอ
ถูกต้องครับพี่
ก็คือตามขอบที่เป็นพื้นมาเลย
ถูกต้องครับผม ซึ่งใช้เวลาเยอะเยอะพอสมควรครับรุ่นนี้แล้วก็จะมีค่อนข้างที่จะมีพื้นที่แข็ง
อย่างนี้
แข็งมากครับ
ถ้าสไตล์แบบนี้เราเย็บอยู่ที่อะไร
อันนี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 459 บาทถึง 659 บาทประมาณนี้
400กว่าบาทก็คือเย็บ 2คู่2ข้างไงนะ
ใช่ครับพี่ ถูกต้องครับพี่
1ต่อ1คู่
ใช่ครับ
ครับ
ก็เราจะคุยกับลูกค้าก่อนว่าเขาโอเคไหม
รับได้ไหมราคานี้
ใช่เลยพี่ใช่ครับผมเพราะว่าทุกอย่างมันตามความยากง่ายอะพี่เอก หุ้มข้อเราก็จะเย็บอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
แบบธรรมดาเปิดลิ้นเงี้ยเราก็เย็บอีกราคาหนึ่งพี่ใช่ครับตามเนื้องาน
อย่างนี้มันจะเข้าไปเย็บง่ายกว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของลองทำตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องว่าน้องจะทำยังไงกับเคสรองเท้าของผมที่มีปัญหาเรื่องส้นนะครับเดี๋ยวเราดูกัน
ก็อันนี้ก็ อย่างการใช้งานใช่ไหมพี่ มันก็เราก็อาจจะต้องใช้ หนัง นะตามไอเดียของผมก็อาจจะใช้หนังปะเข้าไปแทนตรงรอยที่ขาดอย่างเงี้ยครับ
ก็คือปิด ตรงนี้
ใช่ครับพี่เพื่อสามารถใช้งานต่อได้
อย่างนี้คือการเย็บมือเหรอ
handmade ครับ
ก็ใช้มือเย็บไป
ถูกต้องครับ ซึ่งตามภาษาบ้านๆก็คือ เราใช้การเย็บมือก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดหนึ่ง
แต่
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ขอดูวิธีการทำลงมือทำอันนี้ให้พี่ดูหน่อยว่ามันจะเริ่มแบบยังไง
ก็อาจจะ
การซ่อมรองเท้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมมารับชมไปพร้อมกันครับว่าวิธีการที่น้องเขาจะ เย็บเนี่ยมันต้องเย็บยังไง เราไม่เคยเห็นเหมือนกันที่ว่าช่างจะนั่งทำรองเท้าเราดูแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกัน
หายใจเปล่าก็จะ
แสงขึ้นนะ ได้ตัวเย็บแบบนี้เราเรียนรู้มายังไง
อันนี้ก็ จากทาง
YouTube ทางอะไรอ๋อก็คือ
ใช่ครับใช่
YouTube ที่เรากำลังจะลงนี้แหละ
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยพูดง่ายๆว่าการที่เราลง คลิปน้องไปเนี่ยก็มีประโยชน์ต่ออีกคนหลายคน
ครับ
เพราะว่าน้องอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้อาชีพของการซ่อมรองเท้าเนี่ย มันมีมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าผมเห็นหลายๆที่ก็ มี ช่างน้อยแล้วกันเอาง่ายๆว่าช่างซ่อมรองเท้าน้อยนะครับบางคนต้องทิ้งไว้หลายๆเดือนเพื่อที่รอคิวครับเพราะงั้น อาชีพนี้ผมก็ว่าก็ควรที่จะมีเพิ่มนะ
ใช่ครับ
แล้วเพราะว่างานแบบนี้เป็นงานฝีมือแล้วก็บางคนที่อยู่กับบ้านเนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ทำอาชีพเสริมได้ ก็ลองศึกษาเรียนรู้แบบน้องก๊อฟแล้วกันนะครับ น้องก๊อฟก็ครูพักรักจำแล้วก็ดูจาก YouTube เหมือนกัน อันนี้คือว่าเราดูเนี่ยเขาสอนทาง
ใช่ครับพี่เขาก็จะมีพี่ๆเขามีประสบการณ์เขาก็จะสอนใช่ครับ
YouTube เลยใช่ไหม เขามาสอน
เพราะว่า
จริงๆน้องก๊อฟก็ทำได้นะแบบเนี้ยก็คือพยายามถ่ายคลิปลงตัวเองแล้วก็สอนไปในตัวเหมือนทำไปงานไหนแล้วแต่เราตั้งกล้องงานนี้คือแนวทางถ้าเกิดเราตั้งกล้องมือถือนี่แหละตั้งกล้องแล้วเราก็
ครับ ครับ
สอนไป
ครับพี่
ก็คือเอาความรู้ของตัวเองเนี่ยแบ่งปันให้คนอื่นเหมือนกับที่เราได้เรียนรู้จากคนอื่นมาเหมือนกัน ก็เป็นอีกช่องทางที่ทำให้เราได้ลูกค้าเพิ่ม
ครับ
เพราะคนเห็นตัวตน
ครับ
ว่าน้องก๊อฟมีตัวตนน้องก๊อฟมีอาชีพที่ทำแบบนี้จริงๆแล้วก็สามารถสอนได้อะไรได้คนก็ได้เอาไปต่อยอด
ครับ
แล้วก็ลูกค้าที่เชื่อใจเราเห็นเราก็สามารถที่จะมา ซ่อมกับเราได้อีกในบริเวณพื้นที่บ้านเรา
ใช่ครับพี่
แต่คนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะเราให้ความรู้
ใช่
คนต่างจังหวัด ถามว่าจะเกิดคู่แข่งไหมโอกาสเกิดคู่แข่งในพื้นที่เดียวกันก็มีน้อย
ใช่
แต่คนที่ดูเราเนี่ยอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
เขาก็จะเป็นอาชีพได้อีกหนึ่งอาชีพเหมือนกับว่าเราก็ได้ให้ความรู้ไปในตัว
ครับ
วิทยาทานนะครับก็
ครับ
แนะนำให้น้องก๊อฟทำคลิปไปด้วยนะครับซ่อมไปทำคลิปไปนะเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็คลิปเนี่ยมันสามารถจะสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะก็เราได้ซ่อมไปลงคลิปไป
ครับพี่
คนดูเยอะก็เป็นรายได้ของเราเหมือนกันถ้าเราผ่านเกณฑ์แล้วเนาะก็
ครับพี่
อีกหนึ่งช่องทางนะครับการทำ คลิปด้วยนะครับให้น้องได้เป็นช่างด้วยแล้วก็ ออนไลน์ด้วยนะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะครับกับเรื่องของการเย็บพื้นขออนุญาตดูใกล้ๆก็คือ น้องก็จะมีการด้น
ใช่ครับ
คือด้นไปด้นถัดไปถัดไปถัดไปจนกว่าจะครบรอบแบบนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
ตัวนี้ใช้เขาเรียกตัวอะไรนะ
เป็นสาย PE ครับ
สาย PE
ใช่ครับ
สายที่เอาไว้ตกปลากันเนี่ยหรอ
ถูกต้องครับพี่เอก
อ๋อเนี่ยที่เป็นเส้น
ใช่ครับ เป็นวิวัฒนาการของรุ่นพี่ๆในกลุ่มประเทศอะครับพี่
ที่เอาไว้ตกปลากัน
ก็แต่ก่อนก็จะเป็นสายเอ็นเนาะ
สมัยก่อนเอ็น
ใช่ครับพี่เอก
ที่สมัยก่อนที่ผมทำเซาะร่องรองเท้าก็จะมีการเซาะร่องไล่ก่อนแล้วก็เอาเอ็นเย็บนะรุ่นนั้นจะเป็นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้มันทนกว่านี่ไง
มันทน2-3เท่าใช่ครับพี่เพราะว่า
อ๋อทนกว่า
ความยืดหยุ่นของสาย PE อะครับ จะไม่เหมือนสาย N พี่เอกสาย N คือเขาพอขาดเขาก็คือขาดเลย
คาดเลยแข็งพอเจอแดดเจอแข็งเลย
ใช่อันนี้คือใช่ครับพี่ถูกต้องครับ
อันนี้มันจะนิ่ม
ใช่ครับพี่แล้วก็เวลาขาดเขาจะกลายเป็นปม ใช่ครับพี่ ก็จะมี
เพราะอะไรเพราะมันแข็งหรือว่าอะไร เพราะมัน
น่าจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะพี่เนาะ เพราะว่า คือผมรู้สึกว่าด้วยวิวัฒนาการด้วยครับพี่เอกหลายๆอย่าง ในกลุ่มพวกคนที่ช่างซ่อมเงี้ยเขาก็จะมีการแนะนำการบอกต่ออะไรประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
ก็ถือว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ผมก็พามาดูอีกหนึ่งอาชีพเรียกว่าอาชีพซ่อมรองเท้านะครับอันนี้ก็คือโฟกัสไปที่กีฬาฟุตบอล แต่ถามว่ารับซ่อมรองเท้าทั่วไปไหมก็รับนะครับแต่ว่าอันนี้คือเน้นๆเลยก็คือเป็นเพื่อนในวงการฟุตบอลด้วยกันที่เล่นด้วยกันเห็นฝีมือในการทำก็พอมีปัญหาเรื่องของรองเท้าก็มาให้น้องก๊อฟนะครับก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อน้องก๊อฟได้น้องก๊อฟฝากเบอร์โทรแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อเลยครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับก็จะเป็น เบอร์ส่วนตัวนะครับพี่ก็จะเป็น090ครับ632 6613ครับคือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเลยแล้วก็ติดต่อทาง Facebook ได้ครับก็จะเป็นณัฐพลศรีพายครับพี่
ก็คือชื่อภาษาไทยเลย
ถูกต้องครับพี่ใช่ครับพี่
ผมยังไงผมลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปไว้ใต้คลิปให้นะครับหรือว่าเดี๋ยวเราผมจะ insert
ครับ ทักมาสอบถามได้ครับพี่
เฟซ ตัวเฟซน้องให้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณน้องก๊อฟมากครับที่ให้เราได้มาพานำเสนอเรียกว่าสร้างอาชีพ
ครับพี่
นะวันนี้อยู่ในช่องของการสร้างอาชีพนะครับอีกหนึ่งอาชีพที่คนทำน้อยนะครับก็วันนี้ ไม่ได้ห่วงอาชีพนี้นะครับใครที่มีความสามารถแล้วก็รักในงานที่ว่าเรียกว่างานฝีมือ ตอนเราต้องนั่งทำด้วยมือตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับถ้ารักงานนี้ก็ลองศึกษาหาความรู้แล้วก็ไปต่อยอดกันดูนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องก๊อฟมากๆเลยนะครับที่
อืม
ให้โอกาส
ขอบคุณมากครับ
FC นะครับช่อง penaekchannel ได้
ครับ
เรียนรู้แล้วก็ดูวิธีการซ่อมรองเท้าคร่าวๆนะครับ
ครับพี่ ครับ
ใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ติดตามน้องได้ที่ณัฐพลศรีพายนะครับทาง
ครับผม
Facebook นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยจะพยายามให้น้องทำ YouTube ด้วยครับก็
ครับพี่
ยุยงน้องแหละให้น้องทำ YouTube ไปด้วยเพราะซ่อมไปแล้วก็ให้ความรู้ไปก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่
<chuckles> ครับ ครับ
เราสามารถจะต่อยอดให้คนบางครั้งคนที่กำลังไม่รู้จะทำอะไร
ครับพี่
นะครับแล้วก็เป็นคนใจเย็น
ใช่ครับ
อยากจะทำอาชีพนี้
ฝึกสมาธิครับพี่เอกใช่ครับ
ก็ได้มาเรียนรู้กับน้องก๊อฟนะครับหรือว่าทักมาส่วนตัวได้ที่น้องก๊อฟเลยน้องก๊อฟครับพี่
ครับผม ครับพี่ ยินดีครับ
ปัญหาตรงนี้พี่อยากจะรู้จะทำยังไงซ่อมยังไงก็ลองให้ความรู้กัน
ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับวันนี้เป็นเอก Channel ก็ขอบคุณน้องก๊อฟแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ดูมาถึงคลิปนี้ถึงตรงนี้แล้วยังไงฝาก
ยินดีครับ ครับพี่
คนที่อยู่บริเวณบ้านโป่งราชบุรีกาญจนบุรี
ครับ ครับ
หรือว่าอยู่นครปฐม
ครับ
ที่ยังหาที่ซ่อมรองเท้าไม่ได้หาที่ ทำอะไรเย็บพื้นรองเท้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ลองติดตามน้องก๊อฟดูนะครับแล้วก็ลองดูฝีมือการทำของน้องนะครับแล้วก็ติดต่อน้องก๊อฟได้โดยตรง
ครับ
นะครับนัดรับกันได้หรือว่าจะส่งไปรษณีย์มาให้น้องก๊อฟซ่อมก็ได้
ครับ
แล้วก็เอางี้ คนที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย ทั่วประเทศไหม ถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดส่งรองเท้ามาให้น้อง
ได้ครับพี่ ยินดีครับผมยินดีครับ
อ่ะ ก็โอเคงั้นก็คลิปนี้ผมฝากไปด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นคนพื้นที่ใกล้เคียง
ครับผม
วันนี้ไว้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับยังไงเดี๋ยวpenaekchannel จะพาผู้ชมทุกท่านไปรับชม อาชีพอะไรต่อไปในวันข้างหน้านะครับก็รอรับชมได้เลยนะฝากกดติดตาม ฝากแชร์คลิปนี้เพื่อประโยชน์นะครับต่อสังคมด้วยนะครับขอบคุณน้องก๊อฟมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปก่อนนะครับ